สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้จะพาทุกท่านไปดูบอนสีไซส์แม่พันธุ์แล้วก็จะมาเปิดตัวไม้ใหม่ประจำสวนบอนสีพระทำอีกหนึ่งต้นนะครับใน อี พี ก่อนนี้นะครับก็ได้เปิดตัวไม้ใหม่ต้นแรกของสวนบอนสีพระทำไปนั่นก็คือ กัลปาวสารเนี่ยครับต้นนี้เลยนะครับผมบอนสีกัลปาวสารถือว่าเป็นบอนไม้กาบนะครับเป็นบอนกาบที่สวยงามมากๆนะครับสีเข้มป้ายแดงแล้วก็มีเส้นสีขาวๆซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับสำหรับคนที่ชอบฟอร์มไม้แบบนี้นะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมสำหรับบอนสีกัลปาวสารแล้วก็ อี พี นี้จะพาทุกท่านไปดูที่ตู้ใหญ่ตามมาเลยครับผม สำหรับตู้ใหญ่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่พร้อมที่จะทำจำนวนแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาดูว่ามีต้นไหนบ้างนะครับในก่อนหน้านี้เคยอัปเดตไปรอบหนึ่งแล้วนะครับมาดูว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตู้ดูกันนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เริ่มโตขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่หลายๆต้นนะครับเดี๋ยวเปิดตู้แป๊บนึง ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะพาไปชมฝั่งนู้นสำหรับฝั่งนี้เริ่มจากสองต้นนี้ก่อนเมื่อก่อนนี่ใบใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยใบจะไม่ค่อย นะครับใบจะไม่ค่อยสวย อาจจะเป็นที่วัสดุปลูกส่วนหนึ่งนะครับก็เลยทำการตัดสินใจตัดป้าเอ่อตัดก้านพวกที่ไม่สวยออกนะครับแล้วก็ใบล่าสุดเริ่มมาแล้วครับฟอร์มเริ่มมาแล้วนะครับ ใบเริ่มกลางเริ่มจะเต็มแล้วนะครับเนี่ยนี่คือสวงอีสานนะครับต้นนี้สวงอีสาน นะครับสวงอีสานเป็นอีกหนึ่งต้นที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะครับที่งานประกวดบอนสีที่งานที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ที่ใกล้ๆกันนี้นะครับก็เคยอัปเดตไปแล้วนะครับผมซึ่งตัวสวงอีสานเนี่ย เป็นเชื้อผสมจากนี่เลยครับองค์หญิงอนัญญาพนาวันดูครับเนี่ยหน่อมาแล้ว องค์หญิงอนัญญาหน่อด่างเลยนะครับด่างสวยมากนะครับอันนี้คือรอทำจำนวนแล้วครับชุดนี้ ดูนะครับดู ใบใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับด่างสวยมาก นะครับอันนี้เกิดจากชิ้นผ่าทั้งนั้นเลยนะครับแล้วคือทางสวนบอนสีพระทำจะผ่าชิ้นใหญ่จึงทำให้แต่ละต้นนะครับที่เจริญเติบโตออกมาเนี่ยครับสีมาครบเลยนะครับกับสีชมพูสวยงามมากเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับองค์หญิงอนัญญาพนาวันดูต้นนี้ครับผมนี่ เห็นไหมครับดูดูดูความด่างของใบเขาด่างตรงขอบสวยมากครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ คนก็ยังตามหาตลอดนะครับยังตามหาตลอด ทางสวนบอนสีพระทำก็ขยายจำนวนไม่ทันเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีตัวแยกหน่ออยู่เหลือน่าจะว่างอยู่สองต้นนะครับเนี่ยครับนี่ก็ใช่นะครับอันนี้คือตั้งแม่ไว้หกกระถางนะครับหกกระถางดู แต่ละกระถางนี่ก็ด่างแบบสวยมากครับผม เนี่ยเนี่ยอู้ใบนี้ด่างเยอะมากเห็นไหมครับความสว่างของเนี่ยครับองค์หญิงอนัญญาพนาวันสวยครับสวยนี่ อู้นี่ใบใบหน้ามนๆเลยครับนี่ เป็นบอนใบไทยนะครับสำหรับองค์หญิงอนัญญาพนาวันเป็นบอนใบไทย เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมแล้วก็ เหมาะที่จะพัฒนานะครับสายพันธุ์ใหม่ๆเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้สวงอีสานมาเห็นไหมครับนะของรังบอนแก่นนครเป็นผู้ผสมได้สวงอีสานออกมานะครับซึ่งเชื้อก็มาจากองค์หญิงอนัญญาพนาวันเนี่ยนะครับผม นี่ อีกไม่นานนะครับเนี่ย รอนี่ครับเนี่ย รอให้หลอดใหม่เขากางเต็มที่ก่อนเนี่ยจะมีหลอด หลอดใหม่นะครับ จะมีหลอดใหม่เนี่ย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 อย่างตัวนี้ เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าหลอดใหม่ ให้หลอดใหม่กางเต็มที่แล้วเราถึงจะมาทำจำนวนดู อู้หน่อนี้ จ้องไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยนะครับนี่ต้นนี้ด่างตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับเนี่ยครับ ข้อดีของหน่อก็คือได้เชื้อแม่มาเยอะนะครับก็จะด่างสวยมาดูฝั่งนี้ครับอีกหนึ่งตัวที่ น่าสะสมน่าพัฒนาสายพันธุ์นี่เลยครับ ปีหน้าเชื่อว่ามาแน่นอนครับใบกลมโทนสีม่วง นี่คือจังหวัดพัทลุงจังหวัดพัทลุงจะมีหนึ่งต้นที่ผ่าแผลงออกมานั่นคือม่วงมงคลก็แผลงมาจากตัวนี้แหละครับผม ดูครับนี่เดี๋ยวให้ยกให้ดูเนาะ ตุ๊บ นี่หัวหัวหัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับจังหวัดพัทลุงดู สวยมากครับผมเป็นบอนใบกลม บอนใบกลมเห็นไหมครับ กระดูกสีชมพู รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยจะเห็นคนที่ผสมออกมานะครับเป็นบอนใบกลมแล้วก็โทนสีออกม่วงๆไม่แน่อาจจะมาจากต้นนี้ก็ได้นะครับนี่ครับจังหวัดพัทลุงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เหมาะในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับก็อยากจะเก็บ เก็บไว้ให้เขาออกดอกแล้วก็จะลองผสมดูนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าน่าน่าเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เนี่ยครับส่วนจำนวนก็หมดแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับเนี่ยครับตัวนี้ใบเขาหลุดละ นี่คือพัทลุงนะครับยิ่งโตยิ่งสวยครับแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบ ชอบอ่าผลิต หรือว่าชอบไฮบริดแบบไม้ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับนี่อีกหนึ่งต้น นี่ อันนี้ก็เอาออกเลย นี่ครับหลอดใหม่กำลังมา ยิ่งโตยิ่งสวยครับเป็นบอนใบกลมที่คลาสสิกมากแล้วสีเข้ม ออกเขียวอมม่วงแล้วก็กระดูกใบเส้นใบสีชมพู นะครับเป็นบอนใบกลมหนานะครับแล้วก้านแข็งแรงครับไม่ต้องค้ำเลยดูไม่ต้องค้ำใบเลยนี่ครับก้านแข็งแรงก้านใหญ่ นะครับ เนี่ยเหมาะที่จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับใบหนามาก นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับผมต้นนี้ อันนี้เดี๋ยวกลางเต็มที่ก็จะทำจำนวนแล้วนี่คือเทพสายรุ้งที่ทุกคนรอนะครับ เมื่อไรจะทำจำนวนนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวใบเนี้ยฮาฟเลยใบล่าสุดเห็นไหมครับ ถ้าใบล่าสุดสวยแบบนี้ผ่าออกมานะครับ รับรองว่าสวยงามแน่นอน บางท่านบอกว่า บอนสีจะสวยหรือไม่สวยหนึ่งรอเขาทิ้งดอกสอง ให้ดูตอนใบล่าสุดว่าหน้าเขาจะลงไปแบบไหน อย่างตัวเนี้ยฮาฟเลยครับ สวยงามมาก นะครับ เทพสายรุ้ง เพราะฉะนั้นถ้าผ่าชุดนี้ก็คงจะได้เทพสายรุ้งสวยๆอีกเยอะเลยนะครับผม เนี่ยครับ เทพสายรุ้งไม่รู้ว่ามีหน่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอใบนี้กลางเต็มที่ก็อีกสัก สามสี่ วันนะครับ ก็จะทำจำนวนได้นะครับ เทพสายรุ้ง เดี๋ยวจะพาไปดูตอนรื้อกระถางนะครับ ว่าพอที่จะมีเขี้ยวเยอะไหมนะครับ หัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับผมสำหรับต้นนี้ครับน่าสะสมมาก เป็นบอนมีแข้งนะครับ เป็นบอนมีแข้งมีเนี่ยครับ ก้านก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากเนี่ยครับ เทพสายรุ้งครับผม มาดูอีกตัวหนึ่ง สำหรับต้นนี้ครับผมนี่ นี่คืออมรโอ้โห อมรรัตนโกสินทร์มีมีหน่อแล้วเห็นไหมครับ มีหน่อแล้ว นะครับ แล้วดู ดูใบล่าสุดโอ้โห สีแบบจัดมากครับผมดู สีโหดมากครับผมสีแดงเข้มเลยนะครับ สีแดงเข้มพื้นเขียวอมม่วงแล้วก็ตรงขอบ หูตรงหว่างหูนะครับ จะเป็น สีออก ทองทองเหลืองเหลืองนะครับ เหลืองแดงเนี่ยครับ อมรรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นตัวแรที่มาแรงมากในปี หกห้าหกหก นะครับ แล้วก็คนก็ยังตามเก็บกันอยู่ เพราะว่าต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ ยิ่งโตยิ่งสวยเปิดหน้าใบตึงนะครับ กลางใบได้ตึงแล้วก็สวยงามมากๆสำหรับ อมรรัตนโกสินทร์ นะครับ สวยงามนะครับต้นนี้เป็นน่าจะเป็นตัวตัวแยกหน่อออกมาแล้วดูใบใบเบี้ยเนี่ยครับใบเบี้ยดูความด่างของเขานี่คือที่สุด นะครับ ที่สุดเพราะฉะนั้น ลูกออกมารับรองสวยงามแน่นอนนะครับ สวยงามแน่นอน ดูจากลักษณะน่าจะทำจำนวนได้แล้ว เดี๋ยวรออีกสักไล่ๆกันกับเทพสายรุ้งนะครับ เพราะว่าใบนี้เพิ่งจะกลางตึงนะครับ ใบล่าสุดมาแบบนี้นะครับ ต้องให้ลูกสวยงามแน่นอนครับผมนี่อมรรัตนโกสินทร์ สวยงามมากครับ ต้นถัดมา อันนี้ก็เป็น ไม้ใหม่ หกห้าหกหกเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้เขายุบไปแล้วงอกมาใหม่นะครับ ก็รอทำจำนวนเหมือนกันสำหรับ เทพคิชกูฏนะครับ นี่ เทพคิชกูฏเป็นไม้จากจันทบุรีนะครับ เป็นไม้จากจันทบุรีในชุดนี้ที่ได้มาพร้อมกันก็จะมีพรพระเจ้าตากทำจำนวนไปแล้ว แล้วก็เริ่มทยอยงอกแล้วนะครับสำหรับพรพระเจ้าตากตอนนี้ก็ก็เริ่มมีให้เห็นในกลุ่มแล้วนะครับ แต่ยังไม่มากนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ต้นก็ยังอนุบาลไว้อยู่ ส่วนตัวนี้นะครับ เทพคิชกูฏเดี๋ยวรอใบนี้ครับ ใบนี้ ใบนี้กลางเต็มที่ก็จะทำจำนวนแล้วครับเพราะว่าเขายุบไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วดูก้านครับไม่ต้องค้ำเลยก้านแข็งแรงมากเนี่ย สวยงามครับเทพคิชกูฏนี่ครับ ต้นถัดมาครับผมที่ หลายๆคนก็ยัง ก็ยังตามเก็บกันอยู่นะครับ เนี่ยครับผมดูใบครับ นี่คือเก้าทับนะครับเก้าทับเป็นบอนที่น่าสะสมนะครับด้วย การให้สีของเขาเห็นหน้าแบบนี้นะครับเห็นหน้าแบบนี้ดูดูลูกเขา นี่ครับลูกเขาสวยงามมากนะครับทั้งด่างขาวด่างเหลืองและฮาฟด้วยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ สวยงามมาก นี่คือเก้าทับนะครับตัวนี้ก็น่าจะทำจำนวนได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีหน่อแล้วแล้วก็คิดว่าหัวก็น่าจะผ่าทำจำนวนได้แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมนะครับรวบรวมเก้าทับที่อยู่ตู้ฝั่งโน้นด้วยที่เคยอัปเดตไปเอามารวบรวมแล้วก็ทำจำนวนพร้อมกันนะครับ ต้นนี้ครับผมมณีนพรัตน์โอ้โห ดูครับดูใบใหญ่มากแล้วดูใบนี้สวยมาก นี่ครับโอ้โหขนลุกเลย สีสวยมากมณีนพรัตน์ต้นนี้ครับดูสี สดมากครับสีสดมากๆแล้วก็มีหน่อแล้ว มีหน่อแล้วนะครับ ชอบมากเลยนะครับดูสีของเขาสิ สวยงามมากครับมณีนพรัตน์ สีแดงแล้วดูเม็ดเขาครับเม็ดเป็นสีชมพูนะครับเม็ดสีชมพูเม็ดใหญ่ๆ นะครับแล้วก็ไล่สีแดงขอบด่างขาวๆแล้วพื้นตรงนี้เป็นเขียวอมม่วงนะครับ นี่คือตัวแรหกห้าหกหกแล้วก็ยังจะเป็นที่นิยมต่อไป ในปีถัดๆไปด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยครับคือความสวยนะครับความสวยของบอนสีนะเวลาเราเลี้ยงแล้วเขาโตเต็มที่เขาก็จะนะครับ เราก็จะเห็นความสวยเขาจะขายความสวยในตัวของเขาเองนะครับก็จะทำให้เป็นที่สนใจสะดุดตาสำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบในการปลูกบอนสีนั่นเองครับผมดู นี่ขนาดตรงวางหูนิดๆก็ยังสวยเลยนะครับนี่ครับมณีนพรัตน์ เดี๋ยวพร้อมที่จะทำจำนวนแล้วนะครับผม ต้นถัดมาครับต้นนี้ โอ้ให้หน่อสวยมาก นี่ก็เป็นไม้แยกหน่อนะครับที่เอามาทำจำนวนดู แล้วดูให้ดูหน่อนี่หน่อเข้ามาแล้วนะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ตอนนี้ก็จับ ขยายไว้อีก สองสาม ต้นนะครับเพราะว่าอยากขยายเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าก็มีคน รับไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ยครับเขาให้หน้าสวยนะครับนอกจากจะมีชมพูมีขาวแล้วยังเปิดหน้าทองด้วยนะครับชุดล่าสุดที่ผ่าออกมานะครับผ่าออกมามีหน้าทองด้วยนะครับสำหรับณเมืองนนท์นะครับตอนนี้ต้นเล็กๆที่อนุบาลไว้นะครับเพิ่งจะได้สองใบแต่ว่าหน้าสวยมากครับด่างสวยมาก โอ้มาดูต้นต้นนี้ครับ โอ้โหอันนี้ยิ่งหน้าเข้มเลยครับผม อันนี้จะเป็น เอ่อ สวยมากครับผมนี่ชื่อดีด้วยนะครับทรัพย์พูนผล นะครับต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆก็ได้ทำจำนวนไปแล้วใน อี พี ก่อนนะครับใน อี พี ก่อน อี พี นี้พามาดูต้นใหญ่ๆต้นนี้ก็พร้อมที่จะทำจำนวนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะได้ไล่ ตามๆกันไปอู้สีสวยมากดู โอ้ยทรัพย์พูนผลชื่อดีมากครับผมทรัพย์พูนผลอันนี้ใบล่าสุด นี่ใบใบเล็กๆนี่ใบล่าสุด ดูครับทรงใบเขาเป็นใบที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นใบยาวมากนะครับเป็นบอนใบไทยที่หน้ากว้างๆดูดูไปเนี้ยหน้ากว้างๆออกสีแดงสีทองดูสวยมากครับนี่ เปิดหน้าทองออกมาเลยใบใบเนี้ย นี่ครับเขียวอมม่วง แล้วก็เม็ดชมพูใหญ่เอ่อเม็ดชมพูเรียวๆนะครับแล้วก็มีสีมิ้นท์สีทองอยู่ตรงนี้สวยงามมากโทนสีเขาก็จะคล้ายๆกับตัว มณีนพรัตน์เมื่อสักครู่นี้นะครับโทนสีคล้ายๆกันแต่ทรงใบจะต่างกันนะครับก้านแข็งแรง นะครับผมก้านแข็งแรงนะครับ นี่สวยงามมาก นะครับสำหรับ ทรัพย์พูนผลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ๆกันหน่อย โอ้ใบล่าสุด ตอนแรกว่าจะทำจำนวนแต่ใบล่าสุดออกมาคงต้องรอนะครับดูใบใหญ่มากนี่คือน้องโรสนะครับ โรสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสะสมนะครับน่าสะสมมาก น่าจะเป็นบอนใบกลมนะครับน่าจะเป็นบอนใบกลม เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับ นี่เขาจะกัดสีออกชมพูแบบนี้ให้ดูใบล่าสุดนี่เห็นไหมครับ ใบล่าสุดมาแล้ว เนี่ย สวยมากเลยเนี่ยครับ สวยมากดิขนาดเปิดยังไม่หมดนะนี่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 ให้เห็นแค่นี้ก่อน นะครับ เขายังกางไม่เต็มที่นะครับแต่ใบล่าสุดสวยเดี๋ยวใบนี้กางเต็มที่แล้วก็จะทำจำนวนเพราะว่า เขามาหยุดตรงที่การให้สีที่สวยมากนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีทองด้วยนะครับมีทองมีชมพูมีม่วง นะครับแล้วเม็ดแดงสวยงามมากนะครับเดี๋ยว ใบนี้กางเต็มที่เมื่อไหร่นะครับรอทำจำนวนเลย สวยงามครับยิ่งโตยิ่งสวยน้องโรสนะครับโตไวด้วยนะครับโตไวมากนะครับต้นนี้ ส่วนตัวนี้นะครับมีอยู่สี่กระถางที่ตั้งแม่ไว้ให้ดูกระถางนี้ก่อน อันนี้เราอาจจะ โอ้รากลงมาแล้ว ฟอร์มอาจจะยังโตไม่เต็มที่นะครับนะครับตัวนี้ เหนือดวงนะครับเกิดจากชิ้นผ่านะครับอันนี้ชิ้นผ่าใบดกมากดู เป็นต้นที่ใบดกมากๆนะครับ แต่กระถางอาจจะ ใหญ่อยู่ถ้ารากเขาเดินเต็มเมื่อไหร่แล้วก็นะครับฟอร์มสวยแน่ๆนะครับนี่คือเหนือดวงนะครับเหนือดวง ดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้โอ้ เนี่ยครับ โอ้มีป้ายเขียวๆด้วยนี่ครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะมีหน่อด้วยดูดูดู นี่ครับหน่อของเขาแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันนะตัวนี้อาจจะยังแดงไม่มากแต่ก็ยังมีแดงนะครับยังมีแดงต้องเลี้ยงให้โตโตเต็มที่เลยเนี่ย ใบดกมากนะครับใบดกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันครับผม ไปกันเลยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับมาดูต้นนี้ ต้นนี้ให้สีค่อนข้างที่จะดีเลยครับผมนี่สีแดงมาละ นะครับผม สวยงามมากหลอดใหม่ก็แดงด้วยนะครับนี่หลอดใหม่ก็แดง นะครับคงต้องเลี้ยงให้ ฟอร์มใหญ่ๆอีกสัก สองสาม เดือนนะครับก็น่าจะดีใบดกมากครับผม มาดูต้นนี้นี่คือไม้จอมนี่คือตัวแม่เขาเลยแม่สวยมากครับผมดู ไม่หลุดเลยนะครับเนี่ย ความอ่าป้ายแดงเนี่ยแล้วดู แดงจัดๆแบบนี้ ดูแดงจัดๆแบบนี้ นะครับ มีลูกแล้วตัวนี้ประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน่อตัวนี้ก็เลยเลี้ยงไว้ให้เขาตอนนั้นเพิ่งจะมีสองใบตัวนี้มาสามใบแล้วครับสามใบแล้วเดี๋ยวเลี้ยงอีกหน่อยนึงนะครับเลี้ยงอีกหน่อยนึงให้ได้สักสี่ใบแล้วก็จะแยกหน่ออนุบาลไว้ถึงจะจัดส่งนะครับ ถ้าอยากได้ไม้สวยๆก็ต้องใจเย็นๆนะครับผม นี่ครับเนื้อดวงต้นแม่ครับผม สวยงามมาก ส่วนตัวนี้จะเป็น ตับจังหวัดนี่ครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้เห็นอันนี้จังหวัดเลยตอนโตเขาจะเป็นแบบนี้ครับผม เขาจะเป็นบอนใบหน้ามนๆแบบนี้ตับจังหวัดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นบอนใบกลมๆนะครับนี่ครับ ตับจังหวัด พื้นเขียวอ่อนๆเม็ดสีแดงนะครับนี่คือจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย อันนี้เนี่ย ใบใหม่เนี่ย นะครับยิ่งโตใบเขายิ่งขยายออกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหลอดใหม่กำลังมานะครับก็อีกไม่นานนะครับก็จะได้ทำจำนวนเพิ่มเพราะว่าตอนโตเขาสวยมากแล้วสามารถเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นไม้จอมดูดูดู หลวงตาเมืองนะครับหลวงตาเมืองนี่ก็งอกแล้วนะครับไม้จอม ไม้จอมที่หน่อมาแล้วยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับเนี่ย แล้วดูหน่อ นี่ ด่างสวยมากครับดู อันนี้คือไม้จอมนะครับเพิ่งจะลงไปไม่ถึงเดือน หน่อมาแล้วครับผมน่าจะมีน่าจะเป็นเขี้ยวที่ติดอยู่ตรง จอมเขานะครับผมแล้วก็ออกมาเป็น หน่อที่ด่างสวยเลยนะครับหลวงตาเมือง นะครับหลวงตาเมืองยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ อันนี้ก็ไม้หน่อเหมือนกัน อันนี้ก็ไม้ไม้จอมไม้จอมขออภัย เดี๋ยวอันนี้หักทิ้งเลยเพราะว่าใบใหม่มาแล้วเป็นไม้จอมนะครับนี่คือมณีเหลืองไม่ได้มีจำนวนมากในท้องตลาดเลยนะครับ เนี่ยครับเขาจะออกสีแบบนี้ตรงกลางจะออกแดงๆนะครับอันนี้ต้องเลี้ยงแบบตอนโตเนี่ยจะสวยตรงกลางจะแดงจะจัดแล้วก็สีอ่อนๆออกเหลืองๆตรงขอบนะครับมณีเหลืองเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับที่ทำจำนวนไปแล้วก็ตอนนี้ชิ้นเริ่มงอกแล้วนะครับอันนี้ตอนตอนแรกเหลือไว้ใบเดียวนะครับเป็นไม้จอม ทีนี้พอเรา พอเราแช่น้ำไว้เขาออกรากใช่ไหมครับ เราก็เอามาลงกระถางเนี่ยครับใบใหม่มาแล้ว สวยมากนะครับนี่คือพรพระเจ้าตากนะครับที่ทำจำนวนไป นะครับสีสวยมากนะครับพรพระเจ้าตากครับผม ส่วนตัวนี้ครับอีกหนึ่งตัวที่ทำจำนวนไล่ๆกันแล้วก็เปิดหน้าสวยมากสำหรับต้นนี้ครับรัตนรุ่งเรืองดูสี สวยมากครับพรพระเจ้าตากกับรัตนรุ่งเรืองก็ โทนสีเขาก็หวานเหมือนกันแต่พรพระเจ้าตากตอนโตน่าจะเข้มและดุมากนะครับออกแดงๆเลยนะครับแต่รัตนรุ่งเรืองก็จะประมาณนี้ แต่ความเข้มก็ขึ้นอยู่กับแสงเหมือนกัน นะครับสวยมากครับรัตนรุ่งเรืองชื่อดีและน่าสะสมมากครับมีจำนวนแล้วนะครับงอกแล้วนะครับงอกแล้ว รู้สึกว่าใบล่าสุดจะชมพูสวยมากเลยนะครับเนี่ย ให้ดูใบล่าสุด นะครับ ชมพูสวยมากชมพูหน้าทองด้วยซ้ำมั้งเนี่ย สวยมากครับเนี่ย รัตนรุ่งเรือง น่าสะสมนะครับใครยังไม่มีตามเก็บได้เลย ยิ่งโตยิ่งสวยครับดู เนี่ยไม้จอมยังสวยขนาดนี้เลยนะครับสวยมากนะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้เริ่มโตแล้วครับผม อันนี้ขึ้นกระถางใหญ่ เดี๋ยวหน้าเขาจะเข้มกว่านี้ได้อีกนี่คือดำเอสโซอยู่ในตับอันธพาลคลองเมืองนะครับสองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองอยู่ที่นี่จะมีดำเอสโซมีแดงใบเล่แล้วก็มีจอตน่าจะจอตฮาวีนะครับ เนี่ยครับผม ก็มีอยู่สามตัว นะครับที่ที่ทางสวนบอนสีพระทำเก็บมาทำจำนวนขยายจำนวนไว้ นะครับนี่ครับดำเอสโซแดงใบเล่แล้วก็จอตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ เลี้ยงง่ายเป็น size compact ชื่อดีด้วยนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางสิบด้วยเนี่ยแล้วดูลูกดู <laughs> เป็นกระจุกเหมือนเห็ดเลยนะครับเหมือนเห็ดเลยครับเนี่ย เนี่ยเป็นกระจุกกระจุกอยู่นะครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยครับส่วนใหญ่ตัวเนี้ยแทบจะไม่ต้องผ่าก็ได้คือแยกหน่อให้เลยก็ได้นะครับถ้าใครชอบ ชื่อดีมากครับมหาโชคมหาลาภครับต้นนี้ มหาโชคมหาลาภนะครับดู ดูหน่อเขาเป็น size compact เนี่ย size compact แต่ดู ดูดูดูการเล่นสีนะครับ ขอบขาวพื้นเขียวตัดกับแดงอมม่วงสวยมากครับเป็นบอนป้ายนะครับเป็นบอนป้ายออกโทน เปรอะนะครับถ้าแบบนี้เป็นป้ายแบบเปรอะๆนะครับคือเขาจะจมอยู่กับสีจะจมอยู่กับพื้นใบ นะครับ ถ้าอย่างจะเป็นบอนป้ายแดงก็อย่างเช่นพวก ชายชน มหาชัยอย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งแดงแดงป้ายเขียวเขียวป้ายแดงอย่างเงี้ยนะครับผมแต่มหาโชคมหาลาภเนี่ยครับออกลายเปิดๆแบบนี้ ไซส์ compact เลี้ยงง่ายครับผม ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมครับมหาโชคมหาลาภ ทีนี้เราจะมาปิดท้ายที่ได้เกริ่นไปในต้นคลิปนะครับนี่คือ เอ่อสะดืออีสานนะครับสะดืออีสานเป็นไม้ใหม่นะครับตัวที่สองนะครับของสวนบอนสีพระทำ นะครับเป็น บอนที่น่าสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับเลี้ยงง่ายครับผมเนี่ยเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ติดแล้วนะครับนี่ผสมดอกเห็นไหมครับผสมดอกติดเรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ต้นอื่นๆก็มีมีหน่อออกมาแล้วนะครับมีหน่อออกมาอย่างต้นนี้ นะครับสะดืออีสานจะเป็นลักษณะบอนก้านดำ ก้านดำนะครับเป็นบอนใบใบด่างใบไทยนะครับใบไทยพื้นด่างเม็ดชมพู นะครับสีสันก็จะให้ดูหน่อครับหน่อก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตอนเด็กอ่าตอนเด็กๆเนี่ยหน่อจะยังไม่มีเม็ดนะครับพอโตขึ้นนะครับ นะครับตอนเด็กๆน่าจะแบบนี้ นะครับหน้าแบบนี้ นะครับ นี่ครับอันนี้หน่อของเขานะครับแต่โตขึ้นเขาก็จะค่อยๆมีเม็ดออกมาแบบนี้ กัดสีสวยนะครับสะดืออีสาน จะให้ดูฟอร์มสวยๆนะครับอันนี้เพิ่งจะ จับถ่ายภาพไปวันนี้เอง นี่ให้ดูฟอร์มสวยๆนี่ครับสะดืออีสานครับผม ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ นะครับแล้วรักในการปลูกบอนสีฝากสะดืออีสาน ไว้ให้ทุกท่านนะครับได้ นำไปเลี้ยงดูไปดูแลนะครับดูความสวยงามของเขา นะครับสะดืออีสาน นะครับต้นแรกกัลปาวสารต้นที่สองสะดืออีสานนะครับแล้วก็จะมีต้นอื่นๆนะครับที่กำลังฟอร์มทำจำนวนอยู่นะครับ กำลังทำจำนวนดูว่าไม้จะนิ่งเมื่อไหร่ถ้านิ่งแล้วก็จะนำไปจดชื่อนะครับนี่ครับ สอบถามได้นะครับชุดนี้ยังไม่ได้แทบจะยังไม่ได้เอาออกไปยังไม่ได้ปล่อยเลยนะครับเพราะว่า เพิ่งจะมาเปิดนะเพิ่งจะมาเปิดตัวนะครับ ก็ได้ ผ่านการจดทะเบียนพร้อมๆกับกัลปาวสารเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมานี่เองนะครับ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับฟอร์มตอนโตจะแบบนี้เลยหน้าแบบนี้เลย สะดืออีสานนะครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็น พื้นที่สีเขียวนะครับพื้นที่สีเขียว นะครับเนี่ยครับ เป็นความหลากหลายที่มีเห็นสีเยอะๆก็คือความหลากหลายทางชาติพันธุ์ของนะทางอีสานนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ก็คือสีเขียวนะครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ นะครับ สีแดงนะครับก็จะบ่งบอกถึงความเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าทางอีสานก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น โซนที่เป็นเกษตรกรรม นะครับเนี่ยครับ นี่ท้องไร่ปลายนาเป็นวิถีอีสานวิถีบ้านๆแล้วก็บ่งบอกถึงในน้ำมีปลาในนามีข้าวความอุดมสมบูรณ์ ของอีสานพื้นที่สีเขียว นะครับที่ราบสูงของเรา นะครับใครยังไม่มีสอบถามเข้ามาได้นะครับในชุดแรกนี้ปล่อยเป็นไม้แยกหน่อให้เลยนะครับไม้แยกหน่อให้เลยแล้ว เก็บได้ครับตามเก็บได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งหน่อนะครับค่าส่งเหมาเลยครับห้าสิบบาทใครสนใจสอบถามมาได้ครับผม สวยงามมากนะครับสวยงามมากๆนะครับ อ่ะในสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนอีกนะครับถ้าเรากดกระดิ่งเนี่ยเวลาช่องอัปโหลดคลิปใหม่ๆเราก็จะได้รับชมก่อนใครเลยเรียกว่าเป็น วี ไอ พี เลยนะครับก็จะได้รับชมคลิปก่อนเพื่อนๆเลยนะครับก็จะได้เห็นไม้ใหม่ๆไม้สวยๆหรือว่ามีต้นไหนที่พอจะแบ่งปันในราคาเบาๆเราก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดกระดิ่งทางช่องบอนสีพระทำให้ด้วยนะครับหากใครอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวในทุกๆวันนะครับก็สามารถแอดเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำได้นะครับหรือใครอยากจะ แอดเข้ามาสอบถามในวิธีการปลูกการดูแลหรือว่าสนใจบอนสีต้นไหนก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร